สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะวันนี้มีเรื่อง มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่เกิดหลังจากที่ ได้ลาออก จาก ผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เรื่องอะไร เป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องที่เราตัวเราเองนะรู้อยู่แล้วว่ายังไงอะ จะต้องโดนแต่ไม่แน่ใจว่าจะต้องจ่าย หรือเสียตังค์มากแค่ไหนนะคะ เราก็รู้แล้วว่าเยอะเลยนะเรื่องอะไรเรื่องการใช้พักร้อนเกิน คือที่เนี่ยที่สวีเดนเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะอาชีพผู้ช่วยพยาบาลซึ่งเราทำงานกับหน่วยงานราชการเนี่ยนะ ในมันการได้พักร้อนเนี่ยมันจะได้ตามอายุของพนักงานนะคะไม่ได้เกี่ยวกับอายุงาน สูงสุดก็คือ32วันก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่50ปีขึ้นไปนะคะเราเองเราก็ได้ในเกณฑ์นั้นก็คือ32วัน คือพักร้อนเนี่ยมันจะได้เลยเนี่ย วันที่1มกราของทุกปีนะคะ โดยที่มันเหมือนเป็นพักร้อนล่วงหน้ามันก็คือเขาก็นับมาเลยนะพอเริ่มปีใหม่เนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้ทำงานในปีนั้นเลยเนี่ยเราได้พักร้อนมาแล้วนะ32วันนะคะ ในช่วงระหว่างเดือน กุมภามีนาเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วละว่าเรามีแนวโน้มว่าจะทำงานต่ออีกไม่นานแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเป็นเดือนไหนนะคะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย <coughs> พักร้อนที่เราได้มาจากปีที่แล้วเนี่ยมันเหลืออยู่5วันมารวมกับของใหม่32วันก็เป็น37วัน ไอ้5วันเนี่ยเราสามารถใช้ได้เลยโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร นะคะไม่ว่าเราจะ ทำงานต่อหรือไม่ทำงานต่อไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันเป็นพักร้อนสะสมที่ของปีที่แล้วได้มาใช้ในปีนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือพักร้อนใหม่ ที่เราได้ มา32วันเนี่ยแหละเราจะต้องทำงานตั้งแต่1มกราคมจนถึง31ธันวาของปีนี้นะคือปีที่เราได้พักร้อนเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ย ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเราลา <coughs> ไปประมาณ6วันนิดๆนะคะ6วันกว่าๆเพราะทำไมเป็น6วันกว่าๆเพราะว่าเขานับจากเวลาทำงานของเราเขาก็คำนวณของเขาอ่ะมันก็ตกมาที่6วันกว่าๆ ก็เท่ากับเราได้ใช้ วันพักร้อนของปีนี้ไปแล้ว1วันกว่าๆนะคะถ้ารวมกันเก่าเป็น6วันกว่าๆก็คือเนี่ย5บวก1กว่าๆก็เป็น6วันกว่าๆ มันเป็นเรื่องที่แบบว่า พอถูกหักตังค์นะ พอถึงเวลาที่เราลาออกเดือนมิถุนาเนี่ย <coughs> สิ้นมิถุนาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเราเนี่ยโดนแน่ๆเลยเพราะว่า ในเดือนพฤษภาทั้งเดือนเนี่ยตั้งแต่1พฤษภาถึง31พฤษภาเนี่ยคือเราลาพักร้อน เราได้ขอหัวหน้าแล้วบอกว่าเราขอลาโดยที่ไม่เอาเงินเดือนเนี่ยได้ไหม เขาก็บอกเราว่า ไม่ได้ไอ้ที่เราขอเขาแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะลาออกเดือนพฤษภาหรือมิถุนาหรือกรกฎาคือเวลาก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแต่เพื่อความปลอดภัย จะได้ไม่ต้องถูกหักตังตอนลาออกเนี่ย ก็เลยขอหัวหน้าเขาลาโดยที่ ไม่เอาเงินเดือน ของเดือนพฤษภาเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ ไอการที่จะลาแบบที่ไม่เอาเงินเดือนโดยที่ยังเป็นพนักงานอยู่เนี่ย ลาได้กรณีเดียวคือที่หัวหน้าเขาให้เหตุผลนะก็คือการลาไปเรียนต่อ ถึงจะลาได้ หรือว่าลด ชั่วโมงการทำงานลดเปอร์เซ็นต์การทำงานก็ในกรณีเดียวเท่านั้นนะสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อเขาให้สิทธิ์ตรงนั้นได้แต่เราเป็นพนักงานปกติเนี่ยก็คือไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นถ้าคุณจะลา1เดือนคุณก็ต้องลาพักร้อนเท่านั้นนะส่วนที่ว่า ในเดือนพฤษภาเนี่ย นับจำนวนวันพักร้อนกี่วันเนี่ยเขาก็คำนวณจากตารางงานที่เราได้มา แล้วก็ดูว่าเราทำงานกี่วันรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นกี่ชั่วโมงแล้วมันจะสรุปว่าเราจะได้สิทธิ์ลาพักร้อนเนี่ย หรือว่าใช้พักร้อนในเดือนพฤษภาเนี่ยไปเท่าไหร่ นะคะ สรุปก็คือ <coughs> ประมาณ20กว่าวัน20 22 23วันน่ะเราไม่แน่ใจตรงนั้น <coughs> แล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีส่งผลตอนที่เราลาออกนะคะว่า พอคำนวณแล้วเนี่ยตั้งแต่1มกราถึง31มิถุนาเนี่ยเราก็ได้ละพักร้อนเนี่ยคือครึ่งหนึ่งถูกไหมคะก็คือ16วันจาก32วันทั้งปีครึ่งปีมันก็คือ16วัน แล้วเราใช้พักร้อนไปทั้งหมดบวกกับพักร้อนเก่าของเราอีก5วันมันก็คือ21วันเองแต่ว่าเราใช้พักร้อนไปทั้งหมดเนี่ย มันเกือบ30วัน มันก็เลยส่งผลตอนที่เราลาออกเงินเดือนเดือนสุดท้ายที่เราลาออกเนี่ยมันจะต้องถูกหักเนี่ยแหละมันเป็นสาเหตุที่ว่าเราต้องมีการแจ้งล่วงหน้าในการลาออกอะไรต่างๆเนี่ยเพราะมันจะมีผลตรงนี้นะคะ อันนั้นช่างมันเรามาคุยกันถึงเรื่องที่โดนหักตังค์ สรุปเบ็ดเสร็จก็โดนเข้าไป8วัน8วันนิดๆนะคะที่ลาเกินก็ โดนหักไป ร่วมหมื่นโครน มันจะเป็นอะไรที่แบบโดยปกติแล้วเนี่ยเราลาออกจากที่อื่นๆเนี่ยเดือนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอะไรที่ จะได้เงินเดือนค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันจะมีพักร้อนสะสมมานะคะเราไม่ได้ใช้เขาก็ ให้เรากลับมาเป็นเงินเหมือนกันแต่ เงินพักร้อนที่เราได้เวลาเราลาออกอะ ถ้าเราเอาเป็นเงินอย่างเงี้ยนะแต่ยังไงเขาก็ต้องจ่ายเราเป็นเงินก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างจบอยู่แล้วก็เราก็จะได้เป็นเงินมาแต่เงินพักร้อนเนี่ยมันจะต้องถูกหักภาษีเนี่ย 55% มหาโหด นะคะของสวีเดนเพราะเขาถือว่าเป็นเงินพิเศษมันไม่ใช่เงินเดือนปกติเงี้ยเป็นรายได้พิเศษก็จะถูกหักเยอะแต่เราก็สามารถเอาไป คำนวณ รวมกันกับในตอนเรายื่นภาษีประจำปีได้อะค่ะก็สุดท้ายมันก็คิดเรทอะไรต่างๆคำนวณออกมาแล้วแต่ว่าถูกหักเลยเนี่ย 55% นะคะไอ้เงิน พักร้อนเนี่ย มันก็เลยเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ลาออกแล้วเงินเดือนเดือนสุดท้ายนี่ได้แบบน้อยมาก ยังลุ้นอยู่นะว่าจะต้องควักเงินในกระเป๋าตัวเองเนี่ยจ่ายเพิ่มไปไหมเงินเดือนจะพอไหมก็ยังโชคดีนะว่า ก็ยังเหลือเงิน กลับมาแต่ว่า <coughs> มันเป็นรายได้ที่น้อยที่สุดเท่าที่ทำงานมานะเพราะถูกหักจากการที่ใช้พักร้อนเกิน เนี่ยมันก็เลย เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำงานในอาชีพนี้ที่สวีเดนฟังนะคะว่าในการที่จะลาแล้วมีแผนที่จะลาออกแล้วก็จะลาพักร้อนอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้คิดถึงตรงนี้นิดนึงแล้วบอกว่าถ้าใช้ให้มัน balance กันได้เนี่ยมันก็จะดีเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไม่หมดแล้วได้เป็นเงินเนี่ยมันก็โดนหัก ภาษีเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่า ใช้เกินนะเราก็ต้องจ่าย เงินคืนเขาเพราะว่าเราของเขามาใช้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ซึ่งเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะก็ไอตอนไปเที่ยวก็สนุกสนานใช้วันฟรีแต่กลับมาก็กลับมานั่งลุ้นนะว่าจะโดนหักเท่าไหร่แต่เรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราโดนแน่นอนเพราะว่าเราใช้วันพักร้อนเกิน ก็ยังถือว่ายังโชคดีที่คำนวณออกมาแล้วก็ตกอยู่ประมาณ8วัน8วันนิดๆนะคะที่ใช้เกินไปก็เลยต้องใช้ถูกหักเงินเดือนที่ของเดือนสุดท้ายไปนะแต่ก็ยังเหลือที่จะได้รับในเดือนนี้ มันเป็นเงินที่อย่างที่เคยบอกอะค่ะว่าเป็นเงินล่วงเวลาเงินพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยที่เราทำไว้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันจะถูก เขาเรียกอะไรเอาเข้าบัญชีหรือว่าได้อีกก็คือในเดือนถัดไปก็เดือนนี้ก็ยังเหลือตรงนั้นก็จะคาดว่าไม่น่าจะโดนหักอะไรแล้วนะเพราะว่าหักไปในเดือนมิถุนายนเนี่ยคือ หมดแล้วอ่ะเยอะสุดแล้วเนี่ยถ้าอย่างที่บอกอะค่ะตั้งแต่ทำงาน ที่นี่มาเนี่ยที่โดนหักมากที่สุดอะโดนหักเงินเดือนมากที่สุดก็คือในเรื่องนี้แหละค่ะเรื่อง ลาพักร้อนเกินใช้วันพักร้อนเกินนะคะ เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในเมื่อเราขอหัวหน้าลาที่แบบไม่เอาเงินเดือนไม่ได้เขาก็ให้เหตุผลว่าไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลย อ่ะไปก่อนละกันเรื่องวันข้างหน้าค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีที่บอกเงินเราก็ยังพอเหลือไว้ให้เขาหักได้แล้วก็ยังเหลือกลับมาใช้บ้างอีกนิดหน่อย นะคะก็ถือว่าเยอะนะคะรวมๆหมื่นค่ะหักหมื่นก็ไม่กี่โคนอ่ะ เนี่ยโดนมาแล้วค่ะ เนาะก็ต้องใช้เข้าไปเพราะเราใช้ของเขาล่วงหน้ามาค่ะ เนาะก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ก็ ไม่มีอะไร วันนี้อากาศก็ฝนตกมาทั้งอาทิตย์เลยนะก็ อาจจะไปเที่ยวในป่าไปหาดูเห็ด <laughs> เผื่อได้แต่ก็พอย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วก็ป่าที่เคยไปเก็บเห็ดก็จะเริ่มไกลขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจจะ เนาะ ก็มีอะไรก็เดี๋ยวเอากลับมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังใหม่นะคะคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ